ในบีกเกอร์ที่หนึ่งนะในหลอดทดลองที่หนึ่งกับหลอดทดลองที่สองพบว่าฟองแก๊สที่เกิดขึ้นในบีกเกอร์ใบที่เท่าไหร่ลูกใบที่สองนะคะมีแก๊สอะไรเกิดขึ้นมากกว่ากัน แก๊สอะไรที่เกิดขึ้นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีความเข้มข้นเป็นไงกว่า มากกว่านะคะความเข้มข้นมากกว่าจะเกิดฟองได้ได้เร็วกว่าแสดงว่าอะไรลูกความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกมีผลไหมมีทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีได้เพิ่มขึ้นนะคะทีนี้มันมีผลยังไง นักเรียนดูนะคะความเข้มข้นตรงนี้นะลูกนะ มันจะทำให้เนาะ ทำให้อะไรล่ะสมมุติว่าครูมีอะไรนะลูกครูมี อ่า อะไรนะ ซี เอ ครูมีอะไรครูมี A เป็นสารละลายสารละลายต้องมีความเข้มข้นเนาะอ่าเป็นแบบนี้ลูก ถ้าครูเพิ่มความเข้มข้นของตัวนี้ อ่า A กี่โมลคะ A ครูมีสองโมลนักเรียนดูนะ การเพิ่มความเข้มข้นมันเป็นการเพิ่มโอกาสที่จะทำให้อนุภาคมันเป็นไงกันคะมันสามารถที่จะมีโอกาสชนกันได้มากขึ้นดูนะตัวนี้มีโอกาสที่จะชนกันได้กี่ครั้งลูก A สอง B B สาม กี่ครั้งลูก กี่ครั้งหกครั้งก่อนนะคะโอกาสที่จะชนกันได้หกครั้งแต่ถ้าครูบอกว่าครูเอา A นะคะ A ก็สาม B ก็สามนะคะอ่าโอกาสที่ครูจะชนกันเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงลูก เพิ่มขึ้นเป็นกี่ครั้งคะ กี่ครั้งลูก เก้าครั้งเห็นไหมคะอ่าความเข้มข้นก็เลยมีผลต่อ อัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาโดยที่นะคะมันจะทำให้อนุภาคของสารเพิ่มขึ้นไปเพิ่มโอกาสที่จะทำให้โมเลกุลของสารเกิดการชนกันและทำให้เกิดพลังงานเกิดขึ้นพลังงานที่เกิดขึ้นต้องเป็นไงกว่ามากกว่าหรือเท่ากับพลังงานอะไร พลังงาน ก่อกำมันหรือค่า อี เอ นั่นเองนะคะตรงนี้เนาะอ้าวต่อไปลูกอุณหภูมิค่ะอ่ะ ไปดูตรงอุณหภูมิเนาะอุณหภูมิเนี่ยบีกเกอร์ไหนกับบีกเกอร์ไหน บีกเกอร์ใบที่หนึ่งกับบีกเกอร์ใบที่สามนะคะนักเรียนจะเห็นว่านะ ใบที่เท่าไหร่ลูกมีอุณหภูมิใบที่สามมีอุณหภูมิสูงกว่าเกิดฟองแก๊สเป็นไงกว่า มากกว่าใช้เวลาเป็นไงกว่าน้อยกว่านั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยกันอีกทีนึงเนาะ อ่า ต่อไปพื้นที่ผิว ทำไม นี่ทำไมในเรื่องนี้จึงมีพื้นที่ผิวเพราะว่าสารตั้งต้นมีสถานะเหมือนกันไหมลูก เหมือนกันไหม เหมือนกันไหมสารตั้งต้นมีสถานะเหมือนกันไหมสารตั้งต้นของเราคืออะไรเมื่อกี้ แคลเซียมคาร์บอเนตมีสถานะเป็นของแข็งกับอะไรลูก กับ ไฮโดรคลอริกมีสถานะเป็นของเหลวอ่าแล้วแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยความเข้มข้นของแคลเซียมคาร์บอเนตมีผลไหม มีผลไหม มีหรือไม่มี ความเข้มข้นนะ แน่ใจ อ่าความเข้มข้นของแคลเซียมคาร์บอเนตไม่ใช่กรดไฮโดรคลอริกมีไหมไม่มีก็แคลเซียมคาร์บอเนตเป็นอะไรลูก เป็นอะไรล่ะเนี่ยเป็นของแข็งมีความเข้มข้นไหมไม่มีอะไรที่มีความอ่าที่มีผลหลักความเข้มข้นของใครไฮโดรคลอริกแต่ตัวนี้อะไรมีผลของมันปัจจัยที่มีผลต่อตัวนี้คืออะไรอ่าพื้นที่ผิวก็คือที่เขาเอาของแข็งนะคะเป็นผงกับเป็นอะไรเป็นเม็ดมาให้เรานั่นเองนะคะ อ่าไปสรุปมาเนาะคำถามท้ายการทดลองนะคะไปตอบคำถามมานะคะ นักเรียนดูเนาะตรงนี้ค่ะลูกนะจะได้เอาไปอธิบายในอะไรคะ อธิบายใน อ่า อภิปรายผลการทดลองฟังนะ อ่า เรื่องนี้นะจะมีข้อสอบหลายข้อนักเรียนก็ไปดูมาเนาะนักเรียนมาดูว่าความเข้มข้นของสารละลายนะคะก็บอกว่าความเข้มข้นเนี่ยมันเป็นการเพิ่มอะไรลูกเพิ่มจำนวนอนุภาคของสารที่ มากขึ้นมันจะทำให้โอกาสที่สารมันจะชนกันได้เป็นไงขึ้นได้มากขึ้นเหมือนที่ครูยกตัวอย่าง A สองโมล B สามโมล อ่าอัตราส่วนที่จะทำให้เกิดการอะไรนะลูกที่จะทำให้เกิดการชนกันมีกี่ครั้งหกครั้งแต่ถ้าครูเพิ่ม A เป็นสามเพิ่ม B เป็นสามโอกาสที่จะชนกันมีทั้งหมดเก้าครั้งแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะทำให้นะมันมีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาด้วยเหตุผลตรงนี้เนาะ อ้าวต่อไปค่ะลูกตัวนี้คืออะไร อ่าตัวนี้คืออะไรคะ พื้นที่ผิวนะ พื้นที่ผิว เป็นปัจจัยเป็นสารตั้งต้นที่เป็นไงคะส่งผลให้อนุภาคของสารตั้งต้นเนี่ยมีโอกาสที่จะชนกันได้มากขึ้นนักเรียนเห็นไหมคะก้อนนี้มีมีพื้นที่ผิวเท่าไหร่ลูกเก้าสิบเท่าไหร่คะเก้าสิบหกแต่เอาก้อนนี้ไปทำให้มีขนาดเล็กลงทั้งหมดกี่ก้อนคะแปดก้อนพื้นที่ผิวเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะอ่ะ ปริมาณเท่ากันนะคะ ตัวนี้อาจจะห้ากรัม ตัวนี้ก็ห้ากรัม แต่ตัวนี้เป็นอะไรลูก เป็นแบบเม็ด ตัวนี้เป็นแบบผงนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าตัวนี้มันเป็นสารตั้งต้น มันไปเพิ่มโอกาสทำให้เกิดโมเลกุลเกิดการชนกันได้มากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเกิดสูงขึ้นนั่นเอง อ้าว สุดท้ายค่ะลูก อุณหภูมินะ อุณหภูมิเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้โมเลกุลของสารตั้งต้นมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่แล้วชนกันทำให้มีพลังงานจลน์เป็นไงคะ สูงขึ้นนั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่า เห็นไหมลูก จากสมการจากภาพนี้ ภาพนี้นี่กี่องศาคะลูก สามสิบ นี่เท่าไหร่คะ แปดสิบ นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวไหนเกิดปฏิกิริยาได้ดีกว่ากัน ตัวที่เป็น แปดสิบ องศา นักเรียนจะเห็นว่า เห็นไหมคะ สีน้ำเงิน กราฟสีน้ำเงิน สามสิบ องศา กราฟสีแดง แปดสิบ องศานะคะ แสดงว่า อ่า นะคะ แปดสิบ องศา ปฏิกิริยาเนี้ย แปดสิบ องศา ทำให้เกิดปฏิกิริยาเกิดได้เร็วขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็เกิดเร็วขึ้น เหมือนกับอะไรของเราคะ เหมือนกับไฮโดรคลอริกนะคะ ที่เราเอาไปอุ่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ อ้าว ต่อไปนะคะ นอกจากสามปัจจัยที่พูดมาแล้ว ก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ก็คือปัจจัยที่เป็นตัวเร่งกับตัวหน่วง ในร่างกายของเรามีไหมตัวเร่ง อะไรลูก อะไรในร่างกายของเราที่เป็นตัวเร่ง ตัวเร่งคือทำให้เกิดปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้นคืออะไรลูก อะไรนะ อะไรนะ อยู่ในปากมีไหม อะไรลูก เอนไซม์นะคะ มันคือเอนไซม์ในปากมีเอนไซม์อะไร อะไมเลสย่อยอะไรลูก ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลนะคะ แต่เอนไซม์ก็จะมีความเฉพาะเจาะจง ถามว่าเอนไซม์ทำงานได้ดีที่อุณหภูมิสูงไหม ถ้าร่างกายของเราอุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ขึ้นไปแสดงว่าร่างกายเราผิดปกติหรือปกติดี ผิดปกติแล้วเอนไซม์ทำงานได้ดีไหมคะ ไม่นะคะ เอนไซม์ก็ทำงานไม่ได้ดีนะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราผิดปกติไปถูกไหมคะ เราก็คือเป็นไข้นั่นเองนะคะ แล้วตัวหน่วงแล้วลูก ในชีวิตประจำวันของเราตัวหน่วงคืออะไร สารอะไรได้ ในอาหาร ตัวหน่วง ตัวหน่วงที่อยู่ในอาหารคืออะไร สารเคมีตัวนั้นคือ สารอะไรคะ อะไรล่ะ ทำให้มันบูดเนี่ยอ่าบูดช้าลง เสียช้าลง มันคือสารกันบูด ในยาสีฟันมีไหม ในยาสีฟันมีไหม คืออะไรยาสีฟัน อ่า มันคือฟลูออไรด์นะคะ ก็จะไปเคลือบฟันนะคะ จะเป็นส่วนผสมอยู่ใน ยาสีฟัน ก็จะช่วยให้ฟันผุช้าลงนะ ตรงนี้เนาะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ้าว นักเรียนดูนะคะ ตรงนี้ลูก การเติมตัวเร่งลงไปเนาะ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น มันไปทำอะไรลูก กราฟสีฟ้าคือยังไม่ได้เติมตัวเร่ง กราฟสีดำคือทำให้เติมตัวเร่งและเติมตัวเร่งลงไปแล้ว มีผลยังไงลูก มีผลยังไงคะ เติมตัวเร่งมีผลต่อปฏิกิริยายังไง สารตั้งต้นเท่าเดิมไหมลูก เท่าเดิมเป็นอะไรเหมือนเดิม A สารผลิตภัณฑ์เป็นอะไรเหมือนเดิม ออกมาเท่าเดิมไหมคะ อ่า เท่า อ่า เหมือนเดิมไหม A ก็มาเป็นผลิตภัณฑ์ ทั้งมีตัวเร่งกับไม่มีตัวเร่ง แสดงว่าปฏิกิริยายังเหมือนเดิม สารตั้งต้นยังเหมือนเดิม ผลิตภัณฑ์ยังเหมือนเดิม แต่อะไรเปลี่ยนคะ ค่าอะไรลูก E อะไรคะ ค่า อี เอ ก่อนนะคะ ค่า อี เอ ก็หมายความว่าวัดจากสารตั้งต้นขึ้นไปหาจุดสูงสุดของกราฟนะคะ เป็น อี เอ นี่คือไม่ได้เติม แต่ตัวนี้เป็นไงลูก เติม มันก็ไปลดอะไรคะ ลดพลังงานกระตุ้นหรือพลังงานก่อกำมันนะคะ ทำให้เกิดปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น แต่เมื่อสิ้นสุดแล้ว สารผลิตภัณฑ์ยังออกมาเท่าเดิมนะคะ ตรงนี้เนาะ อ้าว ต่อไปนะคะ ตัวเร่งตัวหน่วงพูดไปแล้วเนาะ อ่า ธรรมชาติ อีกตัวหนึ่ง ธรรมชาติของสารตั้งต้น ผู้ถามหน่อยระหว่างหมู่หนึ่งกับหมู่สอง หมู่หนึ่งคือ อ่ะ เคยได้ทำไหมกับคุณสมจิต หมู่หนึ่งคือโลหะโซเดียม หมู่สองคือโลหะแมกนีเซียม อ่ะ นักเรียนดูนะคะ นี่หมู่หนึ่งลูก นะ นี่เขาจะพูดถึงธรรมชาติของสารตั้งต้น หมู่หนึ่งใส่เท่ากับเม็ดถั่วเขียวใส่ลงไป เม็ด เม็ดนั้นวิ่งวนรอบเลย และเปลี่ยนสีของสารละลายเป็นสีชมพูเช่นกัน แต่หมู่สองนานไหมคะ นาน ต้องใช้เวลานานหรืออาจจะต้องใช้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น มันยังใสอยู่แต่ตัวนี้เป็นไงคะ เปลี่ยนไปเนาะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปสรุปผลการทดลองนะคะ แล้วก็ส่งลงไปใน Google Classroom นะคะ อ่า ที่ครูให้ข้อเสนอแนะไป ไปเพิ่มนะ คะแนน นี่ ทำไมคะแนนถึงน้อย อ่าทำไมคะแนนถึงน้อย ไม่ได้โง่อ่าคนที่ได้คะแนนเยอะก็คือหนึ่งคะแนนที่คุณได้จากการสอบออนไลน์ทุกครั้งถูกไหมลูกกับ คะแนนท่องห้าคะแนนชีตอีกห้าใครไม่ไปท่องก็ตัดไปเลยค่ะก็ไม่ได้บวกก็ได้เท่านั้นนะคะอ่าบอกแล้วไงเนาะทีนี้ฟังนะ เอาอย่างนี้ ครูอาจจะไปเพิ่มให้แต่นันทชัยเอ่อเลขที่หนึ่งอะลูก ไม่ได้สอบหนึ่งอันอันไหนไม่รู้